ขอให้เราบอกเราไว้อย่างนี้ว่า ฝนคงไม่ตกตลอดปี พายุ ก็คงไม่พัดอยู่ตลอดเดือน
ค่ะ
สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นล้วนมีวันเวลาที่จะดับลงอย่างแน่นอน
ค่ะ
แต่ในระหว่างที่มันยังไม่ดับลงเราก็ต้องระวังรักษาใจรักษาชีวิตของเรา
อืม
อย่าให้แตกดับลงก่อนที่ภัยธรรมชาตินั้นจะดับ
ค่ะ
เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าเรา ปล่อยจิตปล่อยใจ ให้หมดสิ้นซึ่งความหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพังลงไปทันที
อืม
แต่ถ้าเรารักษาใจเอาไว้ไม่ยอมให้ใจเปียกน้ำบ้านศูนย์รถศูนย์ธุรกิจศูนย์ถ้าใจยังอยู่ พอน้ำลงเราก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นรักษาใจให้ดีอย่าให้สูญเสียกำลังใจ ถ้าสูญเสียกำลังใจก็เหมือนสูญเสียทุกอย่าง
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า น้ำท่วมนั้น มันเป็น มหันตภัยที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะปฏิเสธมันได้ ฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงเพราะมันเป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
หน้าที่ของเราไม่ใช่การตีโพยตีพาย การตีโพยตีพายจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น
ค่ะ
ดีที่สุดคือต้องมานั่งถามตัวเองว่า มีอะไรบ้างที่เสียหาย
อืม
และเราจะแก้ไขกันได้อย่างไร
ค่ะ
ปัญหาจะแก้ได้ด้วยการลงมือแก้ไข
ค่ะ
ถ้าลุกขึ้นมาตีโพยตีพายทุกอย่างก็จะแย่ลงไปยิ่งกว่าเดิม
อืม
ฉะนั้นเมื่อเห็นปัญหา อย่าเผลอไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแต่ต้องลุกขึ้นมาหาวิธีแก้ปัญหาจะดีกว่า
อืม
ถึงแม้มันจะแก้ยากแต่ถ้าเราแก้ทุกวันเดี๋ยวปัญหามันก็หมดไปเองก็อยากให้มองโลกในแง่ดีดีกว่า
ค่ะ
ว่าน้ำท่วมบ้านครั้งนี้มีปัญหาเยอะแยะมากมายให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้แก้ไข
ค่ะ
และเราก็ได้เรียนรู้ต่อไปด้วยว่าถ้าน้ำไม่มาเราก็ไม่รู้ว่าในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
เราก็ได้รู้ต่อไปด้วยว่าเรามีภูมิปัญญาในการรับมือกับวิกฤตแค่ไหน เราก็ได้เห็นจิตเห็นใจตัวเองด้วยว่าอ่อนแอหรือว่าเข้มแข็ง
ค่ะ
ถ้ามองวิกฤตเป็นโอกาสในการฝึกหัดพัฒนาตัวเอง มองวิกฤตเป็นครู ที่จะมาอุ้มชูจิตใจของเราให้สูงขึ้น มองวิกฤตเป็นอาจารย์ที่จะทำให้เรา ได้ผลิบานขึ้นมาจากความทุกข์
ค่ะ
ด้วยท่าทีเช่นนี้เท่านั้นเราถึงจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตได้อย่างมีความสุขเหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีปัญญาต้องรู้จักแสวงหาความสุขแม้ในสถานการณ์ที่กำลังเป็นทุกข์
อืม
ก็มองให้เป็นเรื่อง กำไรของชีวิตดีกว่านะน้ำท่วมทีหนึ่ง ก็ได้เห็นอะไรมากมายได้เห็นคนไทยลุกออกมาช่วยกันได้เห็นดาราไปช่วยน้ำท่วม
ค่ะ
ได้เห็นทหารอุทิศตนรับใช้พี่น้องประชาชน แล้วก็ได้เห็นคนที่เห็นแก่ตัวได้เห็นนักการเมืองที่ฉ้อฉล
ค่ะ
น้ำท่วมคราวนี้เราได้เห็นไส้ทุกขดของสังคมไทย เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามาก ถ้ามองอย่างนี้แล้ว น้ำท่วมคราวนี้ก็มีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมาย อย่าไปคิดว่าน้ำท่วมนำแต่สิ่งเลวร้ายมาให้เรานะ เปลี่ยนวิธีที่เรามองเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีด้านที่งดงาม มีด้านที่มีคุณค่า
ค่ะ
ถ้ามองเป็นอย่างนี้เนี่ย น้ำท่วมคราวนี้ก็เป็นเรื่องที่มีกำไรมหาศาล เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับเราชาวไทยเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ก็ขอให้นึกถึงปลา
ค่ะ
ที่รู้จักว่ายทวนน้ำจึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
ปลาตัวไหนก็ตามที่ปล่อยให้ตัวเองลอยตามน้ำนั่นคือปลาตาย ปลาตัวไหนที่ว่ายทวนน้ำนั่นคือปลาเป็น ขอให้เราท่านทั้งหลายเลือกเอาเองว่า เราจะเป็นปลาเป็นที่ว่ายทวนน้ำหรือจะเป็นปลาตาย ที่ลอยไปตามน้ำขอเจริญพร